เป็นเอกสารนะครับ ในจังหวัดนะครับในทุกจังหวัดนะครับ แล้วก็การพัฒนาด้านการประชาสัมพันธ์ร่วมกับสื่อสารมวลเจ็ดสิบนะครับอันนี้เป็นเอกสารแนบครับ แล้วก็ในอีกเพราะว่าในวันประชุมท่านประธานได้กรุณานะครับแก้ไข ในราย
ทีซีนะครับแล้วก็กองทุนไฟฟ้านะครับก็ตอนนี้เป็นนะครับเป็นผลงานของนักเรียนนะครับเป็นเป็น หมูชมวงนะครับ
ค่ะเรียนท่านประธานดิฉันนางกัญญารัตน์เดชจินดาผู้อำนวยการ
ค่ะสำนักงานพาณิชย์จังหวัดระยองค่ะแทนท่านพาณิชย์จังหวัดระยองค่ะ
นะครับเรื่องย่อยก็จะเป็นเรื่องมาตรการป้องกันและแก้ไขปัญหา หนี้ในระบบนอกระบบการพักหนี้เกษตรกรนะครับอันนี้เป็นเรื่องใหม่นะครับ primary prevention นะครับกระทรวงสาธารณสุขนะครับ การป้องกันประชาชนนะครับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็กระทรวงพัฒน์ศึกษาธิการการคลัง สองมือกับการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศ climate change นะครับกระทรวงสาธารณสุขนะครับการป้องกันและแก้ไขปัญหาทรัพยากรธรรมชาติที่ทรัพยากร
มีความรู้ทางด้านคัดแยกขยะหรืออะไรอย่างนี้หรือเปล่า เราเราก็ต้อง
พาณิชย์นะครับเป็นเจ้าของเรื่องนะครับ มาถึงมิติด้านสุดท้ายเรื่องด้านซอฟต์พาวเวอร์นะครับที่เอื้อต่ออุตสาหกรรมซอฟต์พาวเวอร์และอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้อง การขับเคลื่อนอุตสาหกรรม
แต่เขามาปรึกษาทางผมว่า ทำอย่างไรให้ช่วยหานวัตกรรม
เพราะว่าอุตสาหกรรมอาหารที่สามารถที่จะ เป็นสร้างชื่อ สร้างรายได้ให้ท่านจะลำบากเนื่องจากว่าไม่ค่อยได้รับความร่วมมือเท่าที่ควร เพราะหนึ่ง รอบที่หนึ่งเราน่าจะทำได้แต่จะได้ตามเป้าหรือเปล่าเนี่ยยังเป็นข้อกังขาอยู่
แต่ไม่ใช่ชื่อเรานะ ตอนหลังเอาชื่อเลยทีนี้เอารูปเอาชื่อเอานามสกุล เอาไปทำเป็นเฟซเราอีก
ไม่เจอด้วยตัวเอง